มูลนิธิต่างๆก็ช่วยเหลือแต่ทางวัตถุ นี่ไม่ใช่แกล้งว่า ไม่ใช่ว่าจะแสดงในความดูหมิ่น แต่มองเห็นอยู่ว่ามูลนิธิทั้งหลายก็ให้ความช่วยเหลือแต่เรื่องทางวัตถุ แม้จะให้วิชาความรู้ก็ให้แต่เรื่องทางวัตถุ ให้ไปเรียนเรื่องอย่างที่ไม่มีอะไรดีขึ้น ไปเรียนแต่เรื่องที่เป็นเรื่องทางวัตถุ ที่ไม่อาจจะแก้ปัญหาทางจิตใจได้ มูลนิธิทั้งหลายจะตั้งขึ้นมาเท่าไหร่มันก็ไม่แก้ปัญหาอะไรได้ เพราะช่วยแต่เรื่องทางวัตถุ ช่วยในวัตถุโดยตรงบ้าง ให้กับความรู้ให้การศึกษา ซึ่งยังเป็นแต่เพียงเรื่องทางวัตถุบ้าง ไม่มีใครเห็นความจำเป็นของเรื่องศีลธรรมจริยธรรม มันก็เลย ยังไกลต่อไอ้ความที่ต่อความถูกต้อง ไกลต่อความที่จะหมุนกลับไปหาความถูกต้อง การศึกษาก็ให้การศึกษาชนิดที่ทำให้คนเวียนหัวมากขึ้น